เฮ็ดหยัง
หนัง
อีหยังติดตีนนะ
ขี้ตม
ว้าว <laughs> ขี้ตมติดตีน ไปเฮ็ดหยังมา ไปเฮ็ดหยังมา
ไปพูด
ไปฝังท่อ ฝังท่อคันแทนาบ่ เสร็จจักอันแล้ว
บ่ครบ บ่ครบอีก
ไปเล่นสไลเดอร์อยู่คันแทนาบ่ เมื่อยบ่ เสียดหยังน่ะจิ้มขี้ดินออกบ่ ฮะ ขี้ดินติดตีนติ โอ้ ขูดออกซะเลยติ พอแล้วอย่าไปเฮ็ดสิบาดขานะ ขาคนหรือขาช้างนะ
ขา ขาเก้า
ใส่เงยหน้ามึงดู เอ้ย พู้นน่ะ ขี้โพนอ่างลางอยู่ ขาคนหรือขาหยังนี่